สวัสดีครับ ไม่เจอกันนานเลยกับช่วงหนึ่งไม้หนึ่งนาที วันนี้ก็มีไม้ตัวหนึ่งมาเล่าให้ฟัง เป็นไม้ธรรมชาติที่ ความแรงเนี่ย จะเรียกว่าน้องๆก็ไม่ใช่ เรียกว่าเทียบเท่า หรือเด้งกว่าไม้คาร์บอนหลายๆตัวเลยก็ว่าได้ AQUA Piranha ด้ามจับเขาจะ เนียนๆจับถนัดมือดี ตรงคอก็จะลบเหลี่ยมมาให้ มนๆ ไม่เจ็บมือเลย เก็บงานมาสวยมาก ซึ่งจุดเด่นของเขาอ่ะเขาใช้หน้าไม้เป็นไม้โกโตะที่อบความร้อนจนแห้ง หน้าไม้จะเขียนไว้ว่าเป็น heat treat wood ให้เขาได้ feel ที่แข็งแล้วก็แห้งสนิทเหมือนไม้ที่มีอายุเยอะๆ ซึ่ง feeling ในการตีจะให้ความรู้สึกที่ดีมากๆ แล้วก็ speed ลูกเนี่ย เกินราคาสุดๆ ถ้าเป็นผู้เล่นที่ระดับยังไม่สูงมากเพิ่งหัดเล่นหรือกำลังพัฒนาอยากแนะนำเป็นยางที่ประมาณ medium ลงมา medium medium soft อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ตีแน่นแล้วเนี่ย ตัวนี้สามารถติดยาง medium hard จนถึง hard และ extra hard ได้เลย ไม่แน่อาจจะคุณอาจจะเจอไม้ อันใหม่ที่ชอบมากกว่าไม้ที่เคยตีอยู่ ฝากไว้เป็นตัวเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากได้ไม้บุกดีๆ feeling แน่นๆ แล้วก็ได้ไม้เป็นไม้อบแห้งเนี่ยในราคาไม่ถึง 1,000 บาท อันนี้ถือว่าคุ้มมากๆ สวัสดีครับ